Nouns.
หรือคำนามคือชื่อทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ประเทศทวีปหรือแม้แต่ชื่อสิ่งของที่เป็นนามธรรม
Nouns.
มี5ชนิด ชนิดที่1
Common nouns.
นามทั่วไป นามทั่วไปมี4กลุ่ม กลุ่มที่1คือกลุ่มที่เป็นชื่อคน เช่น
Student.
นักเรียน
Doctor.
คุณหมอ
Human.
เป็นมนุษย์
King.
กษัตริย์ กลุ่มที่2คือกลุ่มที่เป็นชื่อสัตว์ เช่น
Tiger.
เสือ
Kangaroo.
จิงโจ้
Wolf.
หมาป่า
Dog.
สุนัข กลุ่มที่3คือกลุ่มที่เป็นชื่อสิ่งของ เช่น
Radio.
วิทยุ
Keyboard.
แป้นพิมพ์
Television.
โทรทัศน์
Pen.
ปากกา กลุ่มที่4คือกลุ่มที่เป็นชื่อสถานที่ เช่น
Shop.
ร้านขายของ
Building.
อาคาร
School.
โรงเรียน
Beach.
ชายหาด
Nouns.
ชนิดที่2คือ
Proper nouns.
คำนามชื่อเฉพาะ เป็นการเรียกชื่อที่บ่งชี้ถึงคนใดคนหนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นการเฉพาะและตัวขึ้นต้นต้องขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เสมอเช่น หัวหิน
Bangkok.
เป็นต้น
Nouns.
ชนิดที่3คือนามกลุ่ม นามกลุ่มคือคำที่เป็นกลุ่มเป็นพวกเป็นฝูงมากกว่าหนึ่งคนหนึ่งสิ่งหนึ่งสถานที่เช่น
Family.
ครอบครัว
Team.
กลุ่ม
Government.
รัฐบาล ชนิดที่4
Material nouns.
วัตถุนามคือชื่อของวัตถุชนิดต่างๆ เช่น
Wood.
ไม้
Steel.
เหล็ก
Zinc.
สังกะสี
Gold.
ทอง
Rice.
ข้าว
Oil.
น้ำมัน ชนิดที่ห้า
Abstract nouns.
อาการนามคือนามที่เป็นนามธรรมส่วนมากขึ้นต้นด้วยคำว่าการหรือความเช่น
Good.
ความดี
Beauty.
ความงาม
Running.
การวิ่ง
Jogging.
การเดิน
Thank you.